อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งอ่าบ้านอ่าทรงบ้านโมเดิร์นนะครับมื้อนี้พอดีผ่านมานะครับก็ได้เห็นอ่าบ้านสวยๆงามๆนะครับผมก็เลยแวะนะครับเข้ามาอ่าสอบถามนะครับสิมารีวิวนะครับบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อพี่น้องนะครับอยากอ่าสร้างบ้านนะครับก็จะได้เป็นแนวทางนะครับในการออกแบบนะครับมื้อนี้อ่าพอดีนะครับผมได้ผ่านมาทางนี้นะครับ บ้านนาดีนะครับหมู่สิบเอ็ดนะครับทางอ่าตรงใกล้ๆกับเทศบาลนะครับ พอดีเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดพอดีครับเดี๋ยวผมก็สิพามาพี่น้องนะครับ มาสอบถามนะครับข้อมูลว่าบ้านหลังนี้เป็นอ่าทรงโมเดิร์นนะครับใส่อ่างบประมาณหลายบันไดนะครับเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามกับอ่าช่างเพิ่นนะครับพ่อพอดีพ่อกับอยู่กับช่างพอดีนะครับเอ่อสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
อืมอันนี้พ่อพ่อพ่อหลิวบ่ครับนี่
พ่อหลิวครับเขาเอิ้นเขาเอิ้นพ่อหลิว
พ่อหลิวบ้านนาดีนะครับเนาะ พ่อหลิวนะครับเนาะเป็นช่างรับเหมาบ่ครับพ่อ
ครับ ครับ
อืมมื้อนี้ครับได้มาพ่อกับช่างรับเหมาพอดีไอ้อันนี้ไอ้ทรงโมเดิร์นจากห้องนอนนะครับเนี่ยห้อง
สองห้องนอนครับ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำบ่ครับ
หนึ่งห้องน้ำ
มีหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณร้อยสี่ห้าตารางเมตรนี่ล่ะ
ร้อยอ่าร้อยห้าตารางเมตรนะครับเนาะ
ร้อยห้า ครับ
คืออ่าหลังนี้นี่เป็นรับเหมาเลยบ่ครับเนี่ย
ครับ รับเหมา
ราคาเหมาเลยครับเนาะเท่าไหร่ครับพ่อ
ราคาเหมา เจ็ดแสนห้า
เจ็ดแสนห้าพร้อมขออยู่เลย
ครับ
ทั้งระบบน้ำระบบไฟบ่ครับ
ครับ
พร้อมทุกอย่างพร้อมขออยู่อ่าเจ้าของบ้านคือเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาอยู่ได้เลยบ่ครับ
ครับ
คือเจ็ดแสนห้านะครับพี่น้องครับอ่าสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัวนะครับอ่าพ่อเฮ็ดงานไปเลยครับเดี๋ยวผมก็สิอ่าสอบถามไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับทรงบ้านโมเดิร์นนะครับ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะพอดีพ่อเพิ่นพักเที่ยงพอดีครับเดี๋ยวก็สิอ่าเข้าไปอ่าเบิ้งข้างในกันนะครับให้พ่อเพิ่นพักกินข้าวกันครับแต่ว่าผมก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งอ่าห้องข้างในกันนะครับเพิ่นให้เข้าไปเบิ้งอยู่ อันนี้จากสิบอ่าจากเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ ประมาณแปดสิบไปครับ อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเนาะว่าก็เป็นรูปเป็นร่างให้พี่น้องได้เห็นกันแล้วนะครับก็ที่เห็นนี่ครับก็สิเหลืออ่าเก็บงานของสีของฝ้านะครับ แล้วก็อ่าข้างหน้านี่คือไอ้ตรงตกแต่งนะครับเนี่ยตรง ระเบียงบ่ครับนี่
ครับ
เป็นอ่าระเบียงยื่นออกมานะครับ แล้วก็สิสิมีบันไดจักขั้นครับนี่
สามขั้นครับ
สามขั้นนั่นบ่ครับนี่ครับพี่น้องครับกายสีผ้าพี่น้องเข้าไปเบิ้งอ่าข้างในกันนะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ ข้างหน้าเพิ่นก็ยังยังบ่เก็บงานครับเพราะว่าเหลือบันไดสามขั้น อ่าเป็นบันไดสามขั้นนะครับ แล้วก็ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นเฉลียงอ่าระเบียงออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กเพิ่นใส่เหล็กให้อยู่ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งข้างในกันนะครับสองห้องนอนนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างในครับ อันนี้จะเป็นฝ้านะครับห้องโถงเขามากจะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงโล่งโอ้กว้างดีครับพี่น้องพื้นที่ใช้ซอยนะครับร้อยห้าตารางเมตรนะครับ โอ้เขามากก็สิเป็นห้องโซนห้องอ่าห้องโถงครับเป็นห้องโถงใหญ่ห้องรับแขกนะครับ แล้วก็โซนนั่งเล่นนะครับ นี่จะเป็นห้องนอนสองห้องนะครับนี่เขามาซ้ายมือนะครับก็จะเป็นห้องนอนสองห้องครับ ห้องนอนก็จะประมาณสองคูณสามนะครับนี่ห้องสามสามเมตรครับเออสามคูณสามประมาณนี้ครับสามเมตรนะครับนี่เบิ้ง นี่ครับห้องนอนสองห้องนะครับนี่ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นห้องนอนใหญ่กว่านะครับ อาจจะเป็นสี่เมตรนะครับสามเมตรกว่าสามเมตรครึ่ง นี่ครับเขามาจะเป็น อ่าของห้องครัวครับห้องครัวนี่ ข้างในจะเป็นห้องครัวนะครับประเทศฟ้าหลุมเหมือนกัน มันก็จะมีห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องน้ำนะครับนี่ ห้องน้ำเพิ่งก็ยังไม่เสร็จนะครับก็เพิ่งอ่าได้ประมาณ อ่าหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับนี่พาพี่น้อง อ่ามาเบิ่งกันนะครับ ในงบอ่ารับเหมานะครับเจ็ดแสนห้านะครับพร้อมเขาอยู่ครับนี่ ถือว่า อ่าราคานะครับ บ่แพงปานใดนะครับสำหรับอ่าพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าตารางเมตรนะครับ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ มาเบิ่งอ่าทางหลังกันครับให้พี่น้องเบิ่งด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้ ให้พี่น้องเบิ่งก้อนครับลักษณะนี้ด้านหลังกันนะครับ เป็นฝ้า
เดี๋ยวรีวิวมึงเต้นนะมึงนอนนะ
<laughs> เดี๋ยวให้ได้สอบถามเจ้าของบ้านเพิ่นนะครับว่าอ่าเพิ่นพอใจบ่หรือว่าตรงไหนนะครับ
อันนี้ผมสมิลงรถมาครับนี่
อ๋ออันนี้สิต่อ
ต่อต่อ
อันนี้เจ้าของบ้านครับเนาะเนาะ อ่าสวัสดีครับพี่ครับ อ่าพี่ยังครับนี่
พี่เก๋ครับ
พี่เก๋
ครับผม
อ๋อนี่คือพี่ต่อลงมาเป็นลงรถมาครับ
ครับครับ รวมในงบเจ็ดแสนห้านะครับ
คือรวมในงบอีก
ครับรวมในงบเลยครับรวมในงบเลย
มีลงรถพร้อม อ๋อคือเพิ่นจะต่อลงรถออกมาอีกในงบเจ็ดแสนห้าเนี่ย
ครับผมพร้อมเขาอยู่ได้เลย
อืมเป็นไงครับพอใจป่ะครับ
พอพอใจครับ
พอใจเนาะ
ครับครับ
อืมกับงบเจ็ดแสนห้านะครับกับบ้านที่ออกมา
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาสิสอบถามพ่อเบอร์โทรพ่อเพิ่นไว้นะครับ พ่อหลิวนะครับ
แม่น
อ่า บอกเบอร์พี่น้องไหมได้พ่อ
ก็ศูนย์แปดห้าสองสี่เจ็ดแปดห้าสามศูนย์
ครับ อีกรอบนึงครับพ่อ
สองสี่เจ็ดแปด
ศูนย์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ครับ
ครับ
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
ครับแปดห้าสามศูนย์
แปดห้าสามศูนย์พ่อหลิวนะครับ บ้านนาดีนะครับ ช่างรับเหมานะครับ เพิ่นกะอ่ารับเหมานะครับ ออกแบบก่อสร้างบ้านอ่าทุกรูปแบบนะครับ ได้เบิดนะครับ เดี๋ยวก็สิมีอ่าบ้านงามๆผมก็สิไปตามพ่อหลิวไปรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอีก ผมเห็นอยู่หลังนึงครับอ่าส่งค่ายบ้านผมเดี๋ยวผมก็สิอ่าไปรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมก็สิสอบถามข้อมูลพ่อเพิ่นไว้นะเพราะว่าพ่อไม่พ่อเพิ่นบ่ว่างนะครับแต่ว่าผมก็สิไปอ่ารีวิวอีกหลังนึงอ่านะครับ ผู้ใดนะครับสนใจนะครับ อยากเฮ็ดบ้านนะครับ ในเขตอ่าอำเภอสุวรรณคูหานะครับพ่อเนาะ
ครับ
อันนอกเขตได้พ่อไปวะ
นอกเขตก็ไปคือกันแต่ว่าต้อง
ไปเฮ็ดกันเนาะแต่ว่าก็สิอีก
มีบวก
อ่ามีราคาอีกราคาหนึงแต่ว่าคันพูดถึงในพื้นที่สุวรรณคูหานี่คือราคากันเองนะพ่อเนาะ
ครับอยู่ใน
ก็คือราคากันเองนะครับ คือสามารถอ่าเอาแบบมาให้พ่อเพิ่นได้นะครับโทรมาติดต่อเลยก็สอบถามแล้วก็เอาแบบมาให้พ่อเพิ่นได้นะครับบ่ว่าจะเป็นสะบ้านทรงโมเดิร์นหรือว่าทรงต่างๆนะครับเพิ่นก็สิอ่าประเมินราคาให้นะครับ ว่าราคานี่รับได้บ่จังซี่คุยกันได้นะครับ แต่ผมดูนะครับนี่เจ็ดแสนห้าถือว่าคุ้มค่านะครับนี่ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยนะครับร้อยห้าตารางเมตรแล้วก็สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีหนึ่งห้องครัวนะครับ แล้วก็อ่ารูปทรงสวยงามนะครับ เพิ่นก็สิต่อลงรถออกไปข้างๆอีกเนาะครับในรวมเจ็ดแสนห้าเนาะพ่ออืมนี่ครับมีโรงรถให้พร้อมนะครับ โอ้ครับ ราคาดีครับ ราคาถือว่าโอเคนะครับสำหรับอ่าของพ่อหลิวนะครับ คันผู้ใดสนใจก็เข้าไปอ่าโทรไปสอบถามพ่อเพิ่นได้นะครับคันผู้ใดอยากสร้างบ้านในเขตอำเภอสุวรรณคูหาหรือว่าใกล้เคียงครับสอบถามราคากันได้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ บ้านอ่าแบบทรงโมเดิร์นนะครับโมเดิร์นอ่าสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับ พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าตารางเมตรนะครับ งบประมาณเจ็ดแสนห้าพร้อมเข้าอยู่ครับพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ก็อ่าเสร็จไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังเหลือรายละเอียดอ่าพวกไอ้กระเบื้องยังไม่ได้ปูแล้วก็พวกอ่าสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็สิมีพวกบันไดนะครับ ซึ่งกระเบื้องก็จะเป็นแกรนิโตอ่าแผ่นใหญ่นะเอ่อเนาะพี่เนาะ ก็จะเป็นอ่าแกรนิโตแผ่นใหญ่ครับข้างในหั่นเดี๋ยวตอนฮอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เบิ่งแบบคร่าวๆกันนะครับคันผู้ใดสนใจนะครับ อยากสร้างบ้านก็โทรไปติดต่อพ่อหลิวได้นะครับ บ้านนาดีนะครับช่างรับเหมานะครับ ราคาดีนะครับ ถือว่าราคาโอเคนะครับสำหรับอ่าพื้นที่อ่าหนึ่งร้อยห้าตารางเมตรนะครับ กับงบประมาณเจ็ดแสนห้านะครับ เอาไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับสีพาพี่น้องมารีวิวกันอีกรอบนึงนะครับมื้อนี้นะครับนี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งกันแล้วนะครับคันผู้ใดสนใจอยากได้อ่าแบบบ้านหรือว่าอยากสร้างบ้านนะครับ ในเขตอำเภอสุวรรณคูหาหรือว่าใกล้เคียงนะครับก็ลองโทรไปอ่าติดต่อกับพ่อหลิวช่างรับเหมาได้นะครับ บ้านนาดีค่ายสว่างครับพี่น้องเพิ่นก็มีอ่าทีมงานแล้วก็ออกแบบหรือว่าสร้างบ้านนะครับ ราคาดีครับบ้านงามราคาดีอ่าหลายหลังเลยนะครับในอ่าบ้านนาดีค่ายสว่างนะครับคันผมมีโอกาสผมจะไปรีวิวให้พี่น้องเมื่อเรื่อยนะครับของฝีมือของพ่อหลิวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายครับที่ติดตามเราชมกันนะครับเอาไว้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเนาะมื้อนี้ได้มาเบิ่งคร่าวๆนะครับ แล้วก็อ่ามาเบิ่งราคาแบบนะครับ ว่างบประมาณเท่าไหร่ตั้งใดนะครับสำหรับบ้านอ่าโมเดิร์นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ